เป็นริดสีดวงกินผักอย่างเดียวก็พอจริงไหม จริงอยู่ว่าการรับประทานผักช่วยให้อาการริดสีดวงดีขึ้น แล้วก็ไม่กำเริบหนักขึ้น เนื่องจากว่าการรับประทานผักให้เพียงพอนะคะ จะทำให้ลำไส้ของเราทำงานดีขึ้น การขับถ่ายง่ายขึ้น แต่ส่วนใหญ่ในผักเนี่ยก็จะเป็นพวกกากใยอาหารที่มันไม่ละลายน้ำรับประทานให้หลากหลายค่ะ ผักใบเขียวก็จะยิ่งดี เพราะว่าเขามีคลอโรฟิลล์สูง ซึ่งเจ้าคลอโรฟิลล์เนี่ยมันมีคุณสมบัติในการลดการอักเสบ มันไม่ใช่แค่การรับประทานอย่างเดียวค่ะ เราต้องปรับพฤติกรรมของเราเนี่ยให้สอดคล้องกับการที่จะทำให้ริดสีดวงของเราดีขึ้นด้วยนะคะ อันที่หนึ่งง่าย ๆ เลย เราต้องเลิกการนั่งถ่ายนานๆค่ะ การดื่มน้ำเราต้องดื่มน้ำให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตร แล้วถ้าเราทานผักเยอะ ถ้าผักชนิดนั้นเป็นผักชนิดที่เรียกว่ามีกากใยสูง เรายิ่งต้องดื่มน้ำให้เยอะเลยค่ะนะคะ บางทีเนี่ยถ้ากากใยมันมากเกินไปแต่น้ำเราน้อย มันก็จะทำให้เราถ่ายยากขึ้น นอกจากนี้ค่ะ การออกกำลังกายก็เป็นสิ่งสำคัญ มันจะกระตุ้นให้ลำไส้ของเราเนี่ยทำงานได้อย่างสมดุล ลดโอกาสของการท้องผูกแล้วก็เลือดคั่งได้ค่ะ สรุปนะคะ ถ้าอยากลดอาการริดสีดวงนะคะ ก็ต้องกินให้ครบค่ะ ทั้งผักผลไม้ธัญพืช ดื่มน้ำให้เพียงพอออกกำลังกายให้เหมาะสม ปรับพฤติกรรมการถ่ายที่ถูกต้อง ก็จะทำให้เราบรรเทาอาการริดสีดวงได้จริงค่ะ